เอามา เอามา โอ้ย แม่เห็นโตมันเข้าไปนี่
บ่กล้าจกนำดอก
เอา นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวนะ นี่ไง <laughs> เออ เดี๋ยวล้างก่อน เนี่ย <laughs> กะปู กะปู ตัวกะติดเดียว ตัวแม่อยู่หั่น บ่ทันได้มีลูก ทันได้มีลูกเนาะ มันจะมันอยู่ โอ้ย ขุดกะปู มีไหม มีไหม เอา นี่
ตัวน้อยกีตาร์นี่
อ้าย ปูอึดอยาก
ปูน้อย
โอ้ ปูไอ้เฟิร์สตัวเบ้อ
บอกว่าอยู่นี่ มึงแค่เอามันน่ะ นี่
นี่ไง นี่ไง ฟอด กะเบิ่งฟอดมันน้อยแน่เนาะ มึงนี่ ฟอดมันน้อยๆ นึง มันมีแต่ฟอดน้อยๆ แต่ละ วันนี้มาชมบรรยากาศทุ่งนา เอ้ย มาหาปู ฝนตกแรงมาก มาจกปู บรรยากาศสวยงาม เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ไง จะมีฟอดปูอยู่ตรงนี้ จะเป็นฟองๆ แบบนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวลองดู เฟิร์ส <laughs> แม่พอแล้ว แล้วมาจกนี่ มันต้องตัวใหญ่เลยตรงนี้ <laughs> เฟิร์ส มือเฟิร์สหลมวะนี่ <laughs> น้าว แม่เห็นตัวมันอยู่นี่ นะ อุ้ยตาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโชว์กัน <laughs> อุ้ยตาย โอ้ย นี่ <laughs> ได้มาแล้ว ได้แล้ว นี่ปู ปูนา <laughs> ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยว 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 มีอีกตัว มีอีกตัวแน่ๆ เอาเสียมมาให้แม่หน่อยฮะ <laughs> โอ้ย ปู อีกกระปูหนีบมือ บรรยากาศท้องนา ฟอดปูเป็นแบบนี้เพื่อนๆ มาดู นี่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  ทำไมมันรูเล็กอย่างนี้ จะได้ไหมเนี่ย โอ๊ย เออ ปู ปูนา โอ๊ย ตัวกระจิต <laughs> ปูนา น่าสงสารปูตัวกระจิตริด ดู ได้แล้วเห็นไหม โอ้ย เอาไปทำหลนปูนา ได้แล้ว ได้แล้ว